เนื้อเสือครับอันนี้นะเสือร้องไห้ เดี๋ยวกำลังจะเอาไปย่างครับ นี่เต่า วับ เสือ ฟังเสียงครับฟังเสียง ถ้าเบิ้ง บัดกินมันเป็นอะไร นี่ ข้าวเสือร้องไห้นะมาสิเลย เสือยังย่ำไม่ได้จนให้มันหยาบ อันนี้หมักเรียบร้อย นี่สวบสวบ เต็มทุกอย่างก่อน ขยับ ฮ้อน โอ้ฮ้อนเต็มที แวบ โอ้จริงๆต้องใช้อันจับเนาะ นี่เป็นเถอะเอา มือย่างอาชีพ อืม ควันขึ้นเลยเฮ้ยเอ้ยไฟขึ้นวะพี่ ปิดไว้พลิกกระดาน โอ้เสียงสอดสอด แวบ โอ้เว้ย เต็มจานนี่มันสามร้อยผู้ยักษ์มันกินอยู่ร้านอาหาร <laughs> โอ้เดี๋ยวเบิ่งว่ามันละซุกแล้วมันละหยาบหรือมันละกินง่าย ฟังซื้อกันแล้วกันเสือร้องไห้เสือหยุดกินไม่ได้จนให้แล้ว <laughs> เจอคนกิน เบิ่งเอา
ให้น้ำเสือจะกิน
เสือเอาเสือให้น้ำบ่ มีมันหยาบจนเสือให้บ่
เป็นแซ่บจนเสือให้
โอ้ยเสือเสือให้
ให้นะแม่ก็ได้
เสียโด่งว่า เสือให้เยอะน้ำมีได้กินจนเสือให้มีมันมันย่ำยะจนเสือก็ย่ำมีได้จนให้บ่
เสือให้น้ำ หายากอยู่ได้สำหรับกู
จะปิ้งจะจะทดลองเบิ้งหมดนี่เสือละให้หรือเสือละมีให้ น่ะเบิ่งเอาจะไปลองเบิ่งเต็มเพลงได้บ่านี่มึง เต็มเพลงเต็มเพลง เอาละเบิ่งเอาสู เยอะเฮ้ยเยอะมาเด้อเฮิรนเซโดง เอาเพลงมา
ก่อนซอยจูก่อน
ไปหาเหงละบาทเฮา
ซอยจูดิ
มีนะเอาปาดนี้ก็น่าซีมันก็สักก้อนนี้นะนะมึงเอา ไอ้ปาดสักหน่อยหนึ่งฮัน พ่อจะรู้จักว่ามันเสือให้หรือ
กินนู่นแหละ
เสือให้หรือเสือมีให้นะ มีต้องเอาลงมือก็ได้เอาลงสักตอนสองตอนนั่น พ่อปาดปิงยำโซ เพื่อนๆมันกันนะนี่นะฮะนะสูย่างๆได้หลายสูหลายเบามาสูเบามา เอา อันนะเบิ่งเอา
หั่นหั่น
วิธีการหั่นได้วิธีการอยู่บ่
หั่นติดมันพร้อมได้อย่างแซ่บ
มันไม่ได้วิธีพิเศษว่ามันกูหั่นลายนี้อยู่บ่วะ
โอ้นี่ลาย
มันคือมันคือเป็นลายนี้วะ อ๋อพอพอเอามาจ้ำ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 จิ้มซิมให้หมูเบิ่งซะก่อน
มันยังบ่ใส่ผักอยู่
หืม
ผักยังบ่ใส่อยู่
เอาใหม่ละ ถ้าเฮาสุปะละบะนี่มึง
อื้อหือ
บ่ทันได้ย่ำกับสันเซฟแล้ว
มันแซ่บเนาะ พักไปก่อนพักไปก่อนยังไม่ใช่พัก
ฮะ หยาบอยู่บ่หยาบดูอ่อน
คนนี้คนนี้ให้
เสือให้นำหรือเสือเยอะนำ
ให้ยายไม่ได้กิน
นี่มันให้ยำยาเอา คือละเหนียวเลยเบิ่งลงเลย